สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบุญบ้านเอาภาพสวยๆงามๆมาฝากท่านผู้ชมมา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้นำเสนอหวย ลาวของแม่กทมนะคะโด่งดังอีหลีค่ะท่านพี่น้อง ดังแห้งอีหลีในกลุ่มอะ ในกลุ่มในเพจในหยังดังแห้งอีหลี แม่กทมเนาะ มี หยังล่ะ ดังอีหลีถูกมาแล้วห้างวดซ้อนทั้งสามตัวทั้งสองตัว เนาะ ถูกสามตัวตรงๆมีสามตัวโต๊ดก็มี ถูกได้ถูกดี ที่นี่ผิดมา ที่จริงบ่ได้ลงคลิปค่ะเพราะว่าเพิ่นให้วันหวยออกแล้วก็ให้ตอนค่ำๆเย็นๆบ่ายๆ ที่นี่ได้มาหยังได้มาเร็วเพราะหยังเพราะเพิ่นโมโหเพิ่นบ่ถูกสองงวดเพิ่นศูนย์แห้ง เพิ่นก็เลยให้เลยตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะเออตั้งแต่วันเสาร์เลยเพิ่นศูนย์แห้งเพิ่นก็เลยปล่อยเลย ปกติเพิ่นจะปล่อยถึงเกือบสองทุ่ม วันหวยออกวันลาวออกซุมื้อเนาะก็บ่ได้มาเว้ามาจามื้อนี้สินำมาฝากท่านผู้ชม ลาวพัดแม่กทมเออของผู้ใดมีในนี่ รู้สึกว่าก็ของคุณลุงตะวันแล้วก็ แอดกาแฟดำให้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ อาจจะให้เบิ่งในนี่ล่ะเนาะไปเบิ่งนำกันได้เลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้เบอร์โทรกันในหน้าจอนะคะ แล้วก็ สิบสอง oil plus นะคะ วิตามินอาหารเสริมสิบสอง oil plus ค่ะ สิบสอง oil plus นะแล้วก็อาหารเสริมบำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกปวดเกาลดบวมของเกาค่ะเนาะ ใครปวดเกาลดบวมของเกาแล้วก็บำรุงสายตาฝ้าฟางกินได้ ลาวพัดของแม่กทม แม่กทมเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะฝากซื้อสินค้าอุดหนุนกันด้วยครีมทาหน้าสวยหน้าใสนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อค่ะ <coughs> เบิ่งเอาเด้อ ดูเอานะคะ เจ๊แดง เอาเสี้ยนลุงตะวันมาฝากแม่กทม มีเก้าตัวนะคะ ลุงตะวัน สี่กับแปดค่ะ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด เจ็ดแปด เก้าแปด แปด สี่ศูนย์ นะคะคุณลุงตะวันเนาะ กันศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ กันเบิ้ลคือกันเนาะ ค่ะ แม่กทมสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปด สามแปดเจ็ดแปดแปดเก้าสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ตรงกันกับเจ้าใดสี่ สี่เจ็ดตรงกัน เจ็ดแปดตรงกัน เก้าแปดตรง ถือว่าตรงเนาะ แล้วก็ตัวไหนอีก สองแปดมีบ่ศูนย์แปดบ่มีเจ็ดแปดเก้าแปด สี่เจ็ดสี่แปดสี่แปดตรงกัน ตรงกันอยู่สี่ตัวนะสะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ตัวนี้ตรงกัน ตรงกัน ตัวที่ตรงกันนะคะ เอาตัวที่ตรงกันแล้วกันค่ะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะคะ แม่กทม สิเบิ่งของไผอีกบัดนี้ ลาวพัฒนาอัดสี่ศูนย์กับศูนย์สี่อ๋อ เพิ่นให้อัดสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ เพิ่นว่าอัดสี่ศูนย์ศูนย์สี่ว่าซั่น เลขมาสี่บ่ สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ตรงนี้ก็สี่เจ็ดสี่แปด สี่สามสี่ศูนย์ อย่าลืมแม่กทมค่ะเข้าทุกงวดเนาะสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามแปดเจ็ดแปดแปดเก้า สี่เจ็ด ส่วนมากจะออกอยู่แถวเทิงๆกับ ส่วนมากจะออกอยู่แถวเทิงๆเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากกับแถวที่สองมีกับบ่หลาย ส่วนมากนะ รอสามตัวอยู่ในกลุ่มก็แล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ รอสามตัวอยู่ในกลุ่มกลุ่มอันนี้เซียนลุงตะวัน ของคุณลุงตะวันนี่ ถูกคู่มือคือกันเด้ ถูกคู่มือ นะคะ ถูกทุกวันเหมือนกันเซียนลุงตะวันนี่ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยค่ะ ฝากเป็นผลงาน แม่กทม ปกติบ่ได้เด้อค่ะนี่มือหวยออกบุญเด้อแล้วก็ค่ำๆมืดๆบุญเด้อจังได้นี่ค่ะ เอา แคปหน้าจอค่ะ แอดกาแฟดำว่าไง ฮะ เอา เดี๋ยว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  แอดกาแฟดำ สองกับสี่ สองสี่สองหกสองแปดสองเก้าสองแปดสองเก้าตรงกับแม่กทม สี่เจ็ดตรงกับแม่กทมสี่เจ็ดสี่เก้า เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ สอง สองแปด สองเก้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หก สี่หนึ่งสองสี่ กันสองสองกับสี่สี่เอ้ากันเบิ้ลคือกัน เพิ่นมาสองกับสี่เนาะอันนี้ก็สอง น่าก็สี่สองกับสี่คือกันเนี่ยนะ อันนี้สี่กับแปด เพราะฉะนั้นจับใส่เลยค่ะ สองสี่สองแปด แอดกาแฟดำ หกสองสี่เก้าสี่หนึ่งสามสองหก เจ็ดสองหก สนุเพิ่น มาหกแห้ง สองสี่สองหกสองแปดสองเก้า ตรงกันกับเจ้านี่พอดีเลยเอา เน้นตัวนี้ละเอาถ้าสี่มากกับสี่เจ็ดสี่เก้าละค่ะ นะคะ เอานำมาฝากมาตอนให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สนใจแคลเซียมกระทักมาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปด นะคะ ก็แคลเซียมบำรุงกระดูกบำรุง แก้ปวดฟันน้ำแดงบำรุงฟันพร้อมทุกส่วนของกระดูกเลยข้อต่อต่างๆนี่ มันสิมีการยืดหยุ่นได้ดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หายปวดด้วยแล้วก็ โรคเกาต์บวมน้ำมือน่ะจะเซาบวมน้ำขาก็เซาบวมค่ะท่านผู้ชมเนาะหายบวมค่ะตัวนี้น่ะ บวมบวมของโรคเกาต์เนาะข้อต่างๆได้รับการขายดีมาสี่ปีห้าปีแล้วเนาะค่ะ ที่หลังครีมมาปีเดียวเองปีแรกขายครีมปีที่สองก็ขายตัวนี้เนาะค่ะอาหารเสริมบำรุงกระดูกผู้ใดว่าเป็นกระดูกก็บำรุงไว้ค่ะเพราะว่า เขาจะไปซ่อมแซมกระดูกคุณให้แข็งแรงแก่ตัวมามันจะได้ไม่เป็น มันจะมันจะได้เป็นอย่างกระดูกพรุนไหม กระดูกจะไม่พรุนเนาะค่ะเนาะ เวลา ล้มก้นกระแทกก็สิบ่แตกบ่ร้าว ส่วนมากเห็นล้มแน่นิดหน่อยร้าวล้มแน่นิดหน่อยแตกบ่ว่าเด็กน้อยเด็กน้อยน่ะกินขนมหลายเกินไปผงชูรสอันนี้หยังเครื่องปรุงของเขาน่ะหลายเกินไปเด็กน้อยกระดูกผุดีดีค่ะท่านผู้ชมเป็นอีหยังล้มนิดล้มน้อยกระดูกร้าวกระดูกแตกลูกหลานอยู่บ้านนะเนาะเห็นหลายๆคนก็เป็นวัยรุ่นอยู่นี่แทนที่สิกระดูกแข็งแรงนี่กับกระดูกปุบเปาะกระดูกกระดูกเปราะร้าวแตกง่ายแหมเวลารถล่องรถกระแทกแน่นี่เป็นโลดสมัยตะกี้บ่เป็นนะคะกระดูกแข็งแรงเนาะกระดูกแข็งแรงทุกมื้อนี่เขาส่วนมากอะบ่ค่อยได้ดูดนมแม่บ่เอาแคลเซียมออกมาจากร่างกายแม่เพราะเท่าใดเนาะก็ทำให้กระดูกไม่แข็งแรงถ้าผู้ใดได้กินนมแม่น่ะกระดูกเขาสิแข็งแรงค่ะก็ไปแย่งแคลเซียมจากแม่มาได้ลูกหลายคน
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงสั่งซื้อครีมกับทักมาค่ะเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ
ยิ่งแคลเซียมยิ่งออกจากร่างกายแม่หลายเท่านั้นเพราะฉะนั้นแม่แม่ต้องกินแคลเซียมไว้
นะคะ แล้วก็บำรุงสายตา
เพื่อว่าจะได้มีแคลเซียมป้องกันกระดูกผุกระดูกพรุนในวันข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ
นะคะอาหารเสริมบำรุงสายตาแล้วก็
ต้องกินไว้
แก้ปวดกระดูก
นะคะ
ปวดฟัน
แล้วก็สายตาก็เหมือนกัน
นะคะ ปวด
สายตาฝ้าฟางเนี่ย
กล้ามเนื้อ บ่ได้นะคะ
เกิดจากมันไม่เพียงพอแก่ร่างกายอะไรสารของเขาน่ะ
ปวดเฉพาะปวดกระดูกนะคะ ข้อต่อ ต่างๆลดบวม
ตัวนี้เป็นตัวเสริมเป็นอาหารเสริมไปเสริมสาร
ของเก่าอาการปวดเก่าต่างๆหายดีค่ะท่านผู้ชม
สารทุกอย่างในร่างกายของเฮาเอนไซม์เอนเซยอิหยังตามภาษาแพทย์เนาะ
รับประกันได้เจ๊แดงรับประกันเพราะคนใช้น่ะ บอกต่อเจ๊แดงมาทุกวันทุกวันกินแล้วดีกินแล้วหาย
อัน กินเข้าไปมันสิเสริมสร้างน่ะพอเสริมสร้างมีดีมีกำลังแล้วมันก็ไป
หายจนบ่ได้กินต่อพุ่นล่ะค่ะเนาะเป็นปีเพิ่นตรวจเพิ่นใหม่เพิ่นจั่งมาซื้อใหม่เนาะ
ส่งที่สายตาของเราให้มันแจ่มแจ้ง หัวสมองก็แจ่มแจ้งอารมณ์ก็แจ้งค่ะเขาบอกว่าอารมณ์ก็แจ่มแจ้งนำ
ก็บำรุงสายตาฝ้าฟางด้วย ครีมหน้าสวยหน้าใส
เนาะ อารมณ์ก็เบิกบานด้วยเนาะ
นะคะ ไร้ริ้วรอย
ตัวนี้นะ
สมานริ้วรอยผิวสั้น
ด้านอารมณ์ด้านสมองด้านสายตามันเปิดเบิดค่ะเมื่อคุณได้รับสารอาหารครบสายตาก็เปิดสมองก็เปิดเนาะค่ะครบสารอาหารในอาหารเสริมตัวนี้นะคะสายตาฝ้าฟางก็จะแจ่มแจ้งขึ้นเนาะเนาะด้วยสารผลไม้สิบสองชนิดนี้เนาะค่ะสรรพคุณมากมายบ่ต้องเว้าถึงค่ะทุกมื้อนี้ยาเขาดีมีอย.ค่ะถ้าบ่มีอย.บ่มีไผกล้าขายหรอกแม้แต่ตามร้านเขาต้องมีเภสัชขายเนาะทุกวันนี้กฎหมายควบคุมนะคะอันนี้เป็นอาหารเสริมผู้ใดก็ขายได้ค่ะถ้ายาเนี่ยมาขายไม่ได้นะคะก็มันเคลือบแฝงมากับอาหารเสริมนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็ครีมทำให้หน้าสวยหน้าใสทำให้เจ๊แดงมีทุกมื้อนี้เนาะเป็นใบหน้ามีเท่านี้เนาะก็เพราะครีมตัวนี้ครีมตัวนี้มื้อนี้สั่งมาอีกละห้าสิบกระปุกนะคะห้าสิบ
ลึก กระชับเข่านะคะ
ห้าสิบชุดมันห้าสิบกระปุกห้าสิบชุดก็เป็นเงินไม่น้อยนะคะน้องๆแสนเนาะค่ะเนาะซื้อแต่ละทีเป็นแสนเนาะค่ะเนาะสั่งเข้ามาน่ะนะ แพงคือกัน แต่ว่าก็พอจับต้องได้มันก็ชิ้นละหกร้อยเอง เดือนหนึ่งใช้ได้สองเดือนเดือนกว่านะคะ สีขาวยิ่งได้ใส่ฮอดสามเดือนถ้าผู้ใดสีอันนั้นนะสีขาวนี่ใช้ได้สามเดือนถ้าใครประหยัดเนาะ ทาหน่อยๆเอาค่ะ ทามากก็ได้มาก ทาน้อยก็ได้น้อย แต่มันบรรเทาไป ดีกว่าไม่ทาซะเลย ไม่ทานี่ก็หนาแห้งโรยล่าเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้น้ำเนาะ ถ้าเฮาทาไปแล้วใส่ไปแล้วก็เหมือนต้นไม้ที่ได้ฝนมันเปล่งปลั่งเหมือนคนเลยค่ะ คนก็อย่างนั้นเลยเปล่งปลั่งไปด้วยเนาะค่ะเนาะ เอาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามสั่งซื้อครีมสั่งซื้อ ทุกอย่างที่เว้ามา ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด เจ๊แดงก็นำเสนอตัวเลขมาฝากมาตอนแล้วเอาของดีมาฝาก เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพกาย สุขภาพใจ สุขภาพสายตากระดูก หน้าตาแจ่มแจ้ง เนาะค่ะ ก็จะมีปัญญาเฉลียวฉลาดคิดค้นหยังเกิดขึ้นมาไวเนาะ เมื่อเราสบายใจในการมองตัวเอง ดูดี สมองก็เปิดคิดหยังออกไวค่ะเนาะ ถ้าเห็นตัวเองโอ้ยเหี่ยวเสาหน้าตรงนั้นก็ดีแต่ตรงนี้ อารมณ์บ่ไปเลยค่ะบ่เปิดเลยแต่สมองนะเนาะอ้าวเปิดแล้วก็เงินเปิดด้วยนะคะ ขอให้ท่านทุกท่านมีเงินมีทอง เต็มกระเป๋าล้นกระเป๋าจ่ายเท่าใดก็บ่เบิดใช้ปานใดก็บ่เบิดลังเข้ามาลังเข้ามาเนาะค่ะเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ